ณ บ้านหลังน้อยในผืนป่าอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่งคือเด่นและฟ้า เขาได้อยู่กันอย่างเรียบง่ายมาหลายปี จู่ๆวันหนึ่ง แม่ของเด่น ที่เดินทางมาจากเมืองใหญ่ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนที่บ้าน นี่เป็นบ้านเรือนหอของผมกับฟ้าครับ เดี๋ยวแม่เชิญนั่งก่อนก็ได้ครับ ตัดภาพมาที่ฟ้าที่กำลังแอบดูอยู่ พร้อมพูดเบาๆว่า แม่มาแล้วเหรอวะ ด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลน ถึงสักทีนะ โอ้ยแม่เนี่ย นั่งรถมาจนเมื่อยตูดไปหมดละ แล้วไหนละเมียแก ทำไมยังไม่มาให้เห็นหน้าสักที ฟ้าก็น่าจะเตรียมกับข้าวอยู่ในครัว แม่ก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับ ควรจะเตรียมตั้งนานแล้วไหมอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าต้องมา ให้ผู้ใหญ่มานั่งคอยอยู่แบบเนี้ย มันไม่ดีเลยนะ ไม่นานฟ้าก็เดินเข้ามา สวัสดีค่ะแม่ นี่น้ำค่ะ นี่น้ำอะไรอ่ะ ทำไมมันถึงเหมือนกับน้ำคลองขนาดเนี้ย รสชาติก็แปลกๆ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนแก้วให้ใหม่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยว นี่ เธออะเอากระเป๋าของฉันเนี่ย ขึ้นไปเก็บข้างบนบ้านด้วยนะ แล้วก็อีก15 นาทีเนี่ย ฉันหิว และก็อยากกินข้าวสักหน่อย เธอก็เตรียมอะไรไว้ให้ฉันด้วยล่ะ พลันหันไปมองลูกชายด้วยสายตาที่อ่อนโยนและบอกว่า เดี๋ยวแม่ขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะลูก หลังจากแม่ไปสักพัก สายตาฟ้าที่ดูสิ้นหวังก็จับจ้องไปยังสามี แต่เขาก็ยิ้มกว้างพร้อมพูดกับฟ้าว่า แม่พี่ดูชอบฟ้ามากกว่าที่พี่คิดอีกนะเนี่ย พี่เด่นแน่ใจนะคะ ใช่จ้ะ แม่พี่ก็แบบนี้แหละ ปากร้ายแต่ใจดี อย่าไปถือสาแกเลยนะ แกก็อย่างนี้แหละ แต่พี่เด่นต้องห้ามปรามแม่บ้างนะคะ ฉันเป็นเมียพี่นะ ไม่ใช่แม่บ้าน เดี๋ยวพี่จะดูแลแม่พี่ดีๆนะ ไม่ต้องห่วง แล้วอาหารเสร็จหรือยังอ่ะ มีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า ไม่เป็นไรจ้ะพี่ เดี๋ยวอีกหน่อย ฉันก็เตรียมเสร็จละ พี่รีบไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะจ๊ะ กลับมาจากสวนเหนื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวไม่สบายเอา แล้วเดี๋ยวอีก10 นาที ฉันขึ้นไปเรียกจ้ะ เคจ้ะ เขายิ้มหวานให้กับฟ้าและเดินจากไป แล้วฟ้าก็ทำท่าทางเลิ่กลั่กอีกเช่นเคย ตัดภาพมาที่ห้อง แม่หยิบรูปถ่ายในอัลบั้มออกมา พลางพูดว่า นี่ เด่น จำลูกสาวคุณประยุทธ์ได้ไหมลูก ตอนเนี้ยลูกเขาโตเป็นสาวแล้วนะ และก็สวยมากด้วยแหละ ดูสิ เก่งงานบ้านด้วยนะเนี่ย ถ้าใครได้เป็นแฟนนะ โอ้ย เหมือนถูกหวยเลยละลูกเอ้ย ก็สวยดีนะครับ แต่แม่ครับ ผมแต่งงานแล้วนะครับ อย่าไปพูดดังล่ะ เดี๋ยวฟ้าเขาจะเสียใจเอานะครับ แล้วไง แต่งแล้วก็แต่งอีกได้นี่ เป็นผู้ชายอ่ะ จะแต่งอีกสักกี่รอบ ก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกลูก แม่อะจะหาเมียใหม่ให้แก จนกว่าจะถูกใจแม่ แม่ครับ แต่ฟ้าเขาก็ทำหน้าที่ภรรยาที่ดี ไม่มีปัญหาอะไรกับผมนะครับ พวกเราสองคนรักกันดีมาก โอ้ย สมบูรณ์แบบที่ไหนกัน แกอะชอบให้ท้ายเมียแกเยอะขนาดเนี้ย มันไม่ดีรู้ไหม แล้วถ้าเกิดอนาคต เมียแกทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบ้าน ทิ้งลูกทิ้งผัว แม่อะไม่ยอมด้วยนะ จากนั้นฟ้าก็ยกอาหารมาเสิร์ฟที่โต๊ะ ไก่ต้มขมิ้นสูตรโบราณพร้อมทานแล้วค่ะ นี่ไม่มีใครบอกเธอเหรอ ว่าฉันเนี่ยไม่กินสัตว์ปีก ฟ้าทำหน้าตาตกใจ แม่ครับ ผม แล้วอีกอย่างทำไมไก่ต้มขมิ้นของเธอ มันถึงได้ดูเหมือนทำออกมาจากร้านชื่อดัง แถวเขตเมืองใหญ่เลยล่ะ ฟ้าทำหน้าทำตากังวลใจ <sighs> เด่น แม่หิว ถ้ายังไง ลูกช่วยสั่งเมนูอื่นจากร้านเจแดงให้แม่หน่อยนะลูก ได้ครับ จากนั้นแม่ก็เดินออกไป เด่นพลันพูดกับฟ้าว่า นี่คุณไม่ได้ทำกับข้าวเองเหรอครับ คือฉัน พี่เด่นฉันขอโทษนะ ที่ฉันต้องโกหกว่าฉันทำกับข้าวเป็น เพราะว่าฉันไม่อยากให้แม่พี่มองฉันไม่ดี ฟ้าจะทำอาหารเป็นหรือไม่เป็นเนี่ย พี่ก็รัก แต่ไม่น่ามาหลอกกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ไปดูแม่ก่อน วันต่อมาในขณะที่ฟ้ากำลังนั่งอยู่ในห้องส่วนตัว แม่พี่เด่นก็เปิดประตูพรวดเข้ามา แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย หนูกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นะคะ เอาชุดชั้นในแล้วก็เสื้อผ้าของฉันเนี่ย ไปซักได้แล้วนะ ฉันเนี่ยไม่มีจะใส่แล้ว นี่มันเสื้อในกางเกงในแม่หมดเลยไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมหนูต้องซักให้ด้วย ก็แกเป็นลูกสะใภ้ของฉัน มีหน้าที่ที่ต้องดูแลฉัน ฟ้ากรอกตามองบน พลันพูดว่า ถ้าหนูทำอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะแม่ ไม่ได้ แกต้องเอาเสื้อผ้าของฉันเนี่ย ไปซักเดี๋ยวนี้เลย เข้าใจไหม หลังจากแม่เดินออกไป ฟ้าก็รู้สึกโกรธแม่มาก ตัดภาพมาที่ราวตากผ้า เธอก็พูดขึ้นว่า อดทนไว้นะอีฟ้า อีกไม่กี่วันนะแม่ก็คงกลับบ้านแล้ว หายใจลึกๆเข้าไว้ ใจร่มๆ แล้วก็ตากผ้าต่อไป ตัดภาพมาที่แม่สามีที่กำลังยืนมองอยู่ใต้ต้นไม้ริมคลอง ที่มีสายตาอลิษยาจับจ้องไปที่ฟ้า หลังจากตากผ้าเสร็จ เธอก็เดินกลับเข้าบ้าน แม่สามีก็เดินไปยังราวตากผ้า พร้อมด้วยกรรไกร เธอหยิบกางเกงในขึ้นมาตัดยุ่ยไปหลายรู พร้อมเอ่ยว่า ทีนี้แหละ ลูกชายของฉันเนี่ย จะได้รู้สักทีว่าแกเนี่ยนิสัยไม่ดี ลูกชายของฉันจะได้กลับมาเป็นลูกชายที่ดีของฉันอีก <laughs> วันต่อมาในขณะที่ฟ้ากำลังเปิดประตูบ้าน แม่ตะโกนว่า แกจะไปไหน ถึงได้แต่งตัวสักขนาดเนี้ย พอดีหนูจะออกไปคุยธุระกับลูกค้าข้างนอกค่ะ เกี่ยวกับงานที่หนูทำ ออกไปข้างนอกเหรอ แล้วถ้าออกไปข้างนอกอ่ะ ใครจะเป็นคนทำอาหารให้กับฉัน แล้วก็ลูกของฉันกินล่ะ แม่ก็ให้พี่เด่นสั่งอาหารกับเจ๊แดงมากินสิคะ หนูขอตัวก่อนค่ะ ไม่ได้ แกเป็นเมีย แกก็ต้องทำอาหารให้ผัวกินสิ แล้วอีกอย่าง เนี่ย แกดูสิ ฝุ่นเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลย แกไม่เห็นหรือไง เท้าฉันเนี่ยเลอะฝุ่นจนดำไปหมดละ หนูก็ทำให้แม่ทุกอย่างแล้วนะคะ อีกอย่างมันหน้าที่ของพี่เด่นไม่ใช่หน้าที่ของหนูค่ะ หน้าที่ของลูกชายฉันงั้นเหรอ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ในเมื่อเด่นน่ะ เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเรา แกยังจะมีหน้าใช้เขาทำงานบ้านอีกเหรอ เราสองคนตกลงกันแบ่งหน้าที่ชัดเจนแล้วนะคะแม่ ไม่ได้ ยังไงแกก็ต้องทำ สายตาฟ้าไม่สู้ดี พลันตอบว่า ก็ได้ค่ะ และมองดูนาฬิกาพูดเบาๆว่า ยังมีเวลาเหลืออยู่ ทำก็ได้วะ ตัดภาพมาที่ฟ้าที่กำลังวุ่นวายกับการทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูอย่างขมักเขม้น และก็ถอนหายใจพูดว่า ฮ่า จะไปทันปะวะเนี่ย ลูกค้าก็รออยู่ โอ้ย พร้อมกับกวาดตาดูรอบๆอีกทีแล้วพูดว่า เออ เสร็จแล้วแหละ พอฟ้ากำลังเปิดประตู แม่ก็ยืนโดอยู่ตรงหน้า ทำสายตาดุดันจ้องเขม็งมาที่ฟ้า พร้อมพูดว่า กวาดบ้านเสร็จแล้วก็อย่าลืมปัดฝุ่นด้วยล่ะ แม่จะใช้อะไรหนูอีกคะ หนูต้องรีบไปพบลูกค้านะคะ ก็ถ้าวันนี้แกไม่ทำตามที่ฉันสั่งแล้วก็ แกก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นล่ะ เสียงดังโวยวายอะไรกันล่ะครับ อ้าว ฟ้า ทำไมไม่ไปทำงานอีก ไหนบอกว่าจะไปพบลูกค้าไง ก็แม่พี่อะสิ ใช้ฉันกวาดบ้านถูบ้าน และยังสั่งฉันเพิ่มอีกอ่ะ ไม่จริงนะลูก แม่แค่ต้องการให้ฟ้า เขาช่วยงานบ้านแม่บ้าง ก็เท่านั้นเองอะลูก แต่ฟ้าเหมือนแกล้งแม่เลยอะลูก ทำกางเกงในของแม่ขาดหมดเลยอะเด่น อะไรนี่ฟ้า นี่มันเรื่องจริงเหรอ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอะฉันไม่ได้ทำจริงนะ ดูสิ เมียแกทำกับแม่ขนาดเนี้ย แกยังคิดว่าเมียแกเนี่ยเป็นภรรยาที่ดีอีกเหรอ ทำไมถึงทำกับแม่พี่ขนาดนี้อ่ะ นี่มันแม่พี่นะฟ้า อย่างน้อยก็ควรจะให้เกียรติแม่พี่บ้างสิวะ นี่พี่เด่น พี่คิดเหรอว่าฉันเป็นคนทำจริงๆอ่ะ ถ้าฟ้าไม่ได้ทำแล้วใครอะที่ทำ แม่บอกแกแล้วใช่ไหมว่าแม่จะหาเมียดีๆให้กับแก ผู้หญิงบางคนน่ะก็ไม่เหมาะที่จะเอามาทำเมียหรอกนะ ค่ะพี่หนิง นี่ฟ้า เธอปล่อยให้ลูกค้านั่งรอที่ร้านตั้ง2 ชั่วโมงได้ยังไงอ่ะ เขาชวนจะยกเลิกรับงานของพวกเราแล้วนะ ฟ้าขอโทษนะคะ พอดีฟ้ามีธุระเลยทำให้ไปไม่ทันนะคะ พี่ช่วยรับหน้าแทนหนูก่อนได้ไหมคะ นี่ฟ้า ลูกค้าคนนี้เนี่ย เขาเดินทางมาไกลเพื่อมาเหมางานของพวกเราเลยนะ ฉันพูดยังไม่ทันขาดคำ เขาก็ออกไปจริง ๆ แล้วด้วย เธอเนี่ยมันไม่รู้จักรับผิดชอบงานเลยจริง ๆ งั้นต่อไปฉันจะไม่แบ่งงานให้เธอทำด้วยอีกละ ไม่ต้องทำงานก็ดีนะสิ จะได้มีเวลาทำงานบ้าน ทำกับข้าว ดูแลลูกชายของฉันได้เต็มที่ สาแก่ใจคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ ที่พังทลายชีวิตของหนู พี่ปล่อยให้แม่ของพี่มาก้าวก่ายชีวิตของฉัน จนต้องเป็นแบบนี้ เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ พี่ไม่คิดอะว่าเรื่องทั้งหมดมันจะเป็นแบบนี้อะฟ้า ถ้าพี่จัดการแม่ตัวเองไม่ได้ ต่อให้ฉันรักพี่มากแค่ไหน ฉันก็อยู่กับพี่ไม่ได้จริง ๆ ไม่ฟ้า ฟ้ากลับมาก่อน นี่ แกจะไปไหน แกไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะ อยู่กับแม่นี่แหละ มันไปอ่ะ ก็ดีแล้ว แม่นะเบื่อหน้ามันจะแย่อยู่ละ ปล่อยผมเถอะแม่ และเด่นก็เดินออกไป ตัดภาพมาในขณะที่ฟ้ากำลังห่อผ้าออกจากบ้าน เด่นก็รีบวิ่งตามออกมา ฟ้า ฟ้า เด่นวิ่งตามไม่ทัน ก็นั่งฟุบลง พร้อมพูดเบาๆทั้งน้ำตา โธ่ฟ้า นี่ เด่น แกจะไปเสียดายผู้หญิงพรรค์นั้นทำไมฮะ แม่ปล่อยผมนะ แม่รู้ไหมว่า แม่ทำอะไรลงไป ฉันก็เพียงแค่อยากให้แกเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น แกไม่คู่ควรกับผู้หญิงแบบนั้นหรอก แต่ฟ้าเขาท้องลูกให้ผมอยู่นะครับ เขาท้องหลานชายให้คุณแม่อยู่ไงครับ อะไรนะ จริงเหรอ นี่เป็นผลตรวจ DNA ครับคุณแม่ ที่ผมให้ฟ้ามาอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขาท้องให้กับผมอยู่ เขาก็อยากจะทำงานให้เต็มที่ก่อนที่จะลาออก แล้วมาดูลูกอย่างเต็มที่ไงครับคุณแม่ แต่คุณแม่ก็ทำมันพังทุกอย่างเลยอ่ะ เด่น แม่ แม่ขอโทษ แม่ไม่รู้จริงๆ ว่าฟ้าเขากำลังท้องอยู่ แม่ขอโทษนะนะเด่นนะ ขอโทษ ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วครับคุณแม่ ฟ้าเขาทิ้งผมไปแล้ว เขาเอาลูกผมหนีไปแล้ว เป็นพ่อแม่คนเดียวเลย เดี๋ยวแม่จะไปตามให้เอง แม่พูดเสร็จก็รีบออกไปตามหาฟ้า แล้วเด่นก็รีบตามแม่ไป แม่ ฟ้า ตัดภาพมาที่ฟ้าที่กำลังยืนเหม่อลอยอยู่ที่สถานีรถไฟ พลันเอามือลูบท้องแล้วก็พูดว่า แม่รักลูกนะ ต่อให้แม่เหลืออยู่คนเดียว แม่ก็จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดจ้ะ จากนั้นแม่สามีก็เดินตามมาเจอและพูดว่า ฟ้า เดี๋ยวก่อน คุณแม่จะหาเรื่องอะไรหนูอีกคะ เอาเลยค่ะ เอาให้พอใจเลยค่ะ ฉันขอโทษเธอจริงๆนะ ที่ทำให้เธอต้องเดือดร้อน ฉันไม่รู้จริงๆว่าเธอท้องอยู่ ให้อภัยแม่เถอะนะ อย่าทิ้งลูกชายแม่ไปเลยนะ คุณแม่รู้ได้ยังไงคะว่าหนูท้องอยู่ ก็เด่นนะเพิ่งบอกแม่เมื่อกี้นี่เอง ไม่นานนักเด่นก็ตามมาจนถึงและโผกอด ฟ้าครับ ตอนนี้แม่พี่เข้าใจพวกเราสองคนแล้วนะจ๊ะ อย่าหนีพี่ไปไหนอีกเลยนะ พี่คงอยู่ไม่ได้อ่ะ ถ้าไม่มีฟ้ากับลูก แม่ขอร้องนะฟ้า อย่าทิ้งแม่ไป แล้วก็อย่าทิ้งลูกชายของแม่ด้วยนะ จะให้แม่กราบอ่ะ แม่ก็ยอม แม่คะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ หนูยอมแล้วค่ะ แต่แม่ต้องสัญญานะคะ ว่าจะไม่กลับไปทำพฤติกรรมแบบเดิมอีก จ้า แม่สัญญา แม่จะเป็นคุณย่าที่ดีของหลานๆ แล้วก็จะเป็นคุณแม่ที่ดีของลูกๆทั้งสองนะลูกนะ แม่สัญญา ค่ะ อย่าดูถูกคนอื่น เพราะเมื่อไหร่ที่เราดูถูกคนอื่น จิตใจเรานั่นแหละที่จะต่ำลงต่ำลง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนิทานเรื่องนี้จนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องร้านเรื่องเล่า ได้มีแรงใจทำนิทานดีๆต่อไปด้วยนะครับ หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ